อยากจะทำน้ำเต้าหู้ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ทำ เตรียมไว้ก็ล้างล้างล้าง ต่างประเทศถั่วเหลืองหรือถั่วขาวก็ไม่รู้ค่ะ สีขาวจัง เมื่อวานเห็นพี่อนง เขาทำขึ้นมาเราก็คิดอยากจะทำขึ้นมาบ้าง ก็เป็นไอเดียที่ขอบคุณพี่อนงนะคะ ที่ให้ไอเดียทำล้างถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ปั่นค่ะ แล้วก็จะนำมาปั่น เวลาปั่นนะคะ ก็จะใช้ ถั่ว1แก้ว ถั่ว1แก้ว แล้วก็ถั่ว1น้ำ2นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มปั่นกัน ก็จะใช้ความเร็วแรงเลยนะคะ ปั่นให้ กากมันละเอียดไปเลยค่ะ ก็1รอบ เทไว้ แล้วก็ปั่นจนหมดอะค่ะ ทำตามที่มีอะค่ะ อะไรพอทำได้ก็ทำ ก็เอามันถุงชานี้แหละค่ะ กอง กาก ตอนนี้ก็จะเริ่มนำมาต้มแล้วนะคะ ใช้ระดับไฟกลางนะคะ เป็นฟองอากาศก็ตักทิ้งก็ได้ลองทำดู เหมือนได้พักผ่อนไปในตัวค่ะ อยู่ประเทศไทยก็คิดแต่เรื่องทำงาน มาเนี่ยเหมือนมาพักผ่อนจริงๆ มาพักร้อน มาอยู่ที่หนาว เวลาคนถ้าหม้อร้อนแล้วก็ คนไปให้ทั่วนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดก้น เพื่อไม่ให้มันไหม้ก้น เพื่อมันจะไม่ต้องมีกลิ่นไหม้อะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มข้นแล้วนะคะ